บ่าวไทโซสวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี โอ้ เอื่อมระอาเลย เราไปดูบ้านหลังนี้แล้วควันขโมงโจงเฉง ครับผม ทำกับข้าวอยู่ไม่รู้ วันนี้ครับเดี๋ยวไปกิน ไปเกิดร้านวันนี้ซื้อปลาเผาแล้วแวะมาเล่นนี่ก่อน วันนี้วันนี้แปลก เดี๋ยวหาเลาะดูก่อนรอปลาเผาสุกก่อน อืม
พี่บ่าว
อะไร
ไปไหนมาไม่เห็นทั้งวันเลยวันนี้
โอ้น้องปอนร้องไห้ทั้งวันคิดถึงบอกคิดถึงผัว
พี่บ่าวกินปลาเผาเหรอ
อืม
มาแล้ว
มันมาเกิดร้านร้านมันเลี้ยง เขาไม่เลี้ยงเราเดินไปหาเขาเองเขาไม่เลี้ยงหรอก เดินไปเลยผมหิว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านนะพี่บ่าวก็มาหาเรากลางดึกมีเรื่องด่วนเลยที
อืม เออ เหรอ
อ่ะแต่อะไรก็มาถึงบ้านแล้วเนาะ
เหรอเออ
หลังจากหายไปทั้งวันนะ
ตอนนั้น
เอฟ ซี ไปทำธุระ
เออ
เตรียมความเรียบร้อยแล้วเนาะ
ทอดหมูให้ผัว
ให้ผัวเขาอยู่เหรอ
ความเรียบร้อยแล้วรอคู่
อืม
อืม
กรณีมารับค่า
เรา เราตำรวจตามตามให้อยู่
อ่าตำรวจตามให้อยู่
ครับ
นอนก้าวไทยหน่อยดิ
ทันทันทันเปล่า
ก็
อันในเธอในกระเป๋ามาดูสิ
ถ้า ผมเนี่ยอยากจะฝากถึงนะ
เอาทูน่ะ
อืมฟังคือโจรเหรอ
ฝากถึงคนที่เขาชนแล้วหนีอะนะ
อืม
คือถ้าเกิดเป็นไปได้อะมอบตัวมันมันมันจะง่ายกว่า
อืม อืม
แต่ถ้าให้เขาตามแล้วเขาไปจับได้น่ะมัน มันมันน่าเกลียดเละ
นักเรียน
ใช่
เนาะ
เออมันน่าเกลียดใช่น่าเกลียดมากเลย
เราต้องรับผิดชอบกับสังคมเนาะ สังคมต้อง
ถ่ายคลิปปุ๊บมาเลยสาย
อ่าว่าก่อนใช่ครับผม
เลย
เอฟ ซี
อืม ใช่นี่คือเรื่องจริง
อ่า
จริงดิสรุปว่ารับแจ้งความ
ครับผม
อืม
เขาตรวจว่าเดี๋ยวจะตามให้
ใช่เขาว่าเดี๋ยวตำรวจจะตามกล้องวงจรปิดให้
เดี๋ยวตามกล้องวงจรปิด
เหรอโอ้ดีดี
ระหว่างทางนะมันโอ้มันก็เข้ามาเขตในเมืองแล้วนะมันก็น่าจะมีเยอะอยู่แหละกล้อง
จะถ้าจับทันบอกด้วยนะ
ฮะ
ถ้าตามจับตัวทันบอกผมด้วยนะ
ทำยังไง
ผมจะไปขอจับมือ
ผมผมผมก็ไม่ไปแล้วผมอยู่นี่แหละ
เหรอบอกไหม
ไม่บอกทำไม
เอาบอกให้รู้เฉย ได้ละผมไม่ได้ว่าอะไรผมบอกให้รู้เฉยเนี่ยไม่เลย
ก็ฝากถึงคนที่ขับรถขับราเนาะถ้า
ครับ
ใช่
เกิดไปชนใครอะไรยังไงเนี่ย
ก็รับผิดชอบเนาะ
ถ้า ถ้าจะให้ดีน่ะอยู่รอเจ้าหน้าที่มาเนาะ
ใช่
ใช่
อยู่รอตำรวจอยู่รออะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือเขาก็ตอนชนเขาก็
โอ้ยลืมซื้อพริกอันนั้นไหม
ขับเลยไปนิดนึงเขาก็จอดแล้วเขาก็วิ่งมา
ที่ว่าสิย่างกลับไปแล้วพี่ก็ลืมเหรอ
วิ่งมาบอกเห็นน้องบอกว่าเขาบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวไปเรียกคนมาช่วยก่อนแล้วขึ้นรถเขาก็ไปเลย
อืม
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 รถรถรถเสียหายป่ะรถมอเตอร์ไซค์เสียหายเยอะป่ะ
ก็ก็เสียหายอยู่
เดี๋ยวคนเจ็บเป็นบ้างตอนนี้คนเจ็บ
ล้อล้อข้างหน้าก็น่าจะได้เปลี่ยนมั้งมัน
อ
งองอคดเลย
อ๋อมันงอ
คือตอนชนแล้ว ตรงคอรถกับคนนะมันลงไปข้างล่างใต้ถนนเลย
โอ้
อืม
หัวปักกระดิกนะ
ดีนะไม่เป็นอะไรมากเนาะ
อืม
ถือว่า
เป็นเป็นมากอยู่
เออมากมากก็ยังดียังยังมีลมหายใจอยู่
เป็นมากอยู่ อืม
เออ
อืม
ก็ ถ้าเกิดเขาไม่หนีนะอาจจะได้คุยกัน
ใช่
ใช่
แบบไม่ต้องมีคดีความ
จบง่ายอีก
อ่าจบง่ายก็คือ
อืม
มัน คนเราอ่ะมันถ้าเกิดได้ได้คุยกันอ่ะมันจะใจอ่อนเนาะ
อืม ใช่
ถูกต้องไหมล่ะ
คุยคุยกันก็จะง่าย
ใช่
อ่ามันมันก็ใจอ่อนอาจค่าเสียหายจากอาจจะเรียกแพงๆก็เลยคุยกันอ่ะอาจจะแบบเออ
เออ เออ
เห็นใจกันเนาะเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเราก็ไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยนะ
เออ ใช่
อืม
ไม่ไม่ไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะ
เออ เออแต่ถ้าหนีแบบนี้คืออ้าวถ้าเกิดจับได้ไล่ทัน
อืม ใช่
เต็มที่นะทีนี้
น่าเกลียด
ใช่
เออ
สังสังสังคมก็น่าไม่น่าอยู่ด้วย
ใช่เผลอๆอาจญาติพี่
ใช่
อืม
น้องเขาอาจจะตามไปกระทืบก็ได้นะ
อาจจะโดนเข่าโดนศอกก็ได้นะไม่แน่นะ
เอออาจอาจจะปันประมาณนั้น
อืมนี่แหละ
ใช่ครับ
ก็ฝากถึง
สังสังคมเราไม่น่าอยู่แบบนี้แหละนะครับผม
ฝากถึงถึงคนที่ชนแล้วหนีเนาะ
อืม
อืม
ก็ตอนนี้ยังทันไปมอบตัวซะ
ใช่ ได้อยู่
ใช่
เนาะไปมอบตัวไปอ่าไกลเกลี่ยกันเนาะ
อืม
เพราะว่า
เออ
อืม
ไปแจ้งวันนี้เนาะตำรวจก็บอกเดี๋ยวจะไล่กล้องวงจรให้เลย
เออ
อืม
อืม
ดีดีดี
ใช่
ก็ให้เจ้าที่ทำงานแบบเต็มที่แหละนะ
อ่า
ครับ
ถ้ายังดีไปไปมอบตัวจะให้เจ้าที่ทำงานอย่างอื่นดีกว่า
ใช่
อืม
เออ
เสียเวลาไปหา
ถ้า
เออ
ดูกล้องเนาะเหนื่อย
ถ้าไล่กล้องวงจรก็ยังไงก็จับได้ก็รู้
งานอื่นมีเยอะแยะให้ทำ ได้ไม่ได้ล่ะ
ว่าง่ายถ้าไล่กล้องวงจรปิดอะกล้องเดียวเห็นทะเบียนรถจบเลย
อืม
เพราะว่า
แต่ตำรวจไทยเก่งจะตาย
ส่วนตรงที่โนอุบัติเหตุนะคือออกจากตรงนั้นก็เป็นเป็นเมืองเลยเป็นบ้านธาตุน่ะ
งานจบแล้ว
อ่า คือ
กล่องเยอะแยะ
การ
กล้องเยอะ
อย่าคิดว่าตัวเองจะหนีพ้น
อืม
อืม
ถ้าเป็นรถคันนั้นถ้าถูกกฎหมายนะ
ใช่
อืม
เออ
ยังไงเขาอ่าค้นหาทะเบียนรถยนต์อะรถรถมอไซค์อะยังไงก็เจอเจ้าของรถ
อืม อืม เจอ
ใช่
น่ะเออ
หมายไปถึงบ้านแน่นอน
ใช่แต่แต่ถ้าหนีแบบเนี้ย
เออ
อืม
ถึงแม้หนีพ้นก็หนีตัวเองไม่พ้นหรอก
อืม
มันหนีจนความชั่วตัวเองไม่พ้นหรอก
อืม
จริงๆเราควรมีน้ำใจกับเพื่อนมนุษย์เนาะเราชนเขาอะแทนที่เราจะลงมาดูเขา
อืม ใช่ ใช่ อืม
ใช่
ก่อน
อืม รับผิดชอบสิใช่ไหม
อืม
อืมใช่
ผิดถูกก็ว่ากันไปดิ ใช่ไหมกลัวอะไรอ่ะ
ใช่ มันเกิดเหตุแล้วเนาะ
เออ
อืม
จะหลีกหนีมันก็ไม่คืน
ทุกวันนี้มันหนีพ้นยากแล้วทุกวันนี้บ้านเมืองเขามีทุกอย่าง
คือ ผมถ้าสมมติว่าชนแล้วเออเขาตายอย่างเงี้ยมันก็น่าน่าน่าตกใจอยู่แต่นี่
เออนี่ ได้นี่ ได้ปะเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิตอะไรเนาะ
ต้องมองตอนนั้น
ใช่
มันก็ไม่น่าที่จะหนีนะมันเรื่องเล็กน้อ่ย
ใช คุยกันได้
จากที่จะอารมณ์อร่วยกันได้ก็กลายเป็นโดน
เออ มัน
หนักเลยนี่
เขาเรียกเต็มๆเลยทีเนี้ย
ใช
มัน่โดนหลายอย่าง นอกจากโดนกฎหมายแล้วโดนสังคมประจานอีกอะ
ป้าผมบอกอยู่
ไม่ใช่อะ
จะอยู่ที่ถ้าจับได้จัดการ <laughs> ไม่ให้หายใจเลย
อย่าบอกผมนะ
หืม
อย่าบอกผมขอร้อง
อืม
บอกก็ไม่ไปหรอกพี่บ่าวบอก
ผมผม ผมจะไปทำงานความดีผม
อาจจะมีตบสั่งสอนนิดหน่อย
เออ
ก็อย่าไปตบเขาเลยมันผิด
เดี๋ยวนั้นไม่จบแล้ว
อ่าอ่าอ่าถ้าเกิด
ให้ให้ เราให้กฎหมายจัดการไป
แก่ตัวเล็กไม่หัว
อืม
กระบวนการยุติธรรมมีอยู่
ว่าว่าอะไรนะเขาเรียก
ถามเขาว่าเป็นยังคืนนี้เราจับได้นะ
ก้นกบ อืม
อืม
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมโหฬาร
อืม
อ่า
เออ
แล้วเขายังมีหน้าบอก
เขาเขาเขาเห็นอยู่ใช่ไหมเราว่ายังมีชีวิตทั้งสอง
อ่าเขาก็มีหน้าบอกอยู่ว่าเออไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวไปเรียกคนมาช่วยก่อน
แต่เขาตกใจกว่าเรา
อืม
ใช่ที่ไหน
อืม
เขาไปแล้ว
แล้วเขาไปเลย
อืม
เปิดดากอาลาด
อืม
มีการ
ไม่รู้ใครตกใจกว่ากัน
บอกเราไม่ต้องตกใจแต่เขาไปเลย
อืม
ไปเลย
อ่า นั่นแหละนะ
ไม่เหลือร่องรอยให้เห็นเลย
คนเราถ้ารู้จักหน้าที่ก็บ้านเมืองก็น่าอยู่นะเอฟ
แล้วแล้วยังไงน้องน้องต้องหยุดงานกี่วัน
ซี นะ
ประมาณน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละเพราะว่าขา
อืม
ขายืนนานไม่ได้เพราะตรงที่น้องทำงานต้องได้ยืน
อืม
อืม
อ๋อ
ยืนตลอด
พวก พวกร้านเค้กร้านกาแฟ
อืม
เออ ดี ได้อะไรมากินเจ๊พริกเหรอ
แล้วก็อาจจะถ้าถ้าเกิดแจ้งความดำเนินคดีแล้วอาจจะได้ในส่วนของนั้น
อืมไปตลาดมาดิ ใช่แล้วก็ต้องได้เรียกค่าเสียหาย
ได้เลยค่าช่วยค่าเราหยุดงานด้วยเสียงานด้วยอะ
อืม
นะครับผมก็คุณก็จะเสียเยอะหน่อย
อืม
ทั้งน้องทั้งป้าอยู่งานหมดเลย
ที่นี่
ล่วงเลย
เออ
ถ้าถ้าถ้าแบบเนี้ยในกรณีที่ไกล่เกลี่ยกันไม่ลงตัวก็ก็ส่งฟ้องศาลเขาก็จะต้องผ่อนกันทีหลัง
ป้าก็หนักป้าหนักอยู่ อืม
เออเขาเรียกค่าสินสินใหม่แล้วก็ทดแทนเสียเวลานะเสียเวลาเสียอะไรก็คิดไปเลย
ต้องผ่อนจ่าย
ยอมไปเลยยังไงเขาก็ผิด
อืม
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 ถ้าเราผิดอ่ะเราก็ต้องเรารู้ตัวอยู่แล้วเราอย่าไปแบบ
อืมนั่นแหละ
ฝืนขนาดนั้น <laughs> เสียเวลาหลายต่อไปอีก
ไปมอบตัวแล้วไปคุยดีๆจบแล้ว
อืม
ใช่
ผมก็ไม่รู้กฎหมายแต่ผมก็พูดตามภาษาผมนี่แหละ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออ
พี่บ่าวมาเรื่องอะไรสรุปนี่
ไม่รอให้ปลาสุก
เราให้ปลาสุก
อ๋ออ๋อ
เออ ก็เดินมาเล่นก่อน
อ๋อ
พอดีกะว่า
วันนี้วันเกิดหลาน
ใช่
กะว่าเดินกลับมาก็เสร็จเลย
หลานคนไหน ผู้หญิงบ่
ร้าน คนผู้ชายคนที่ไล่ไล่นกช่วยไอ้บิ๊กบิ๊ก
ผู้ชายบิ๊กบ่
อ๋อที่เราเห็นในตลาดนัดหรือเปล่า
เออ
ใช่
ไม่ไม่ผู้ชาย
ในในไอ้ยอยไอ้พี่ชายพี่ชายใหญ่ของเขา
เออ
มีร้านผมมีสามคนบ้านหลังนี้
อ่ะสมมติว่ามีมีคนแบบ คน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 ไทยก็ถามว่าโตซื้อหยังที่บอกว่าซื้อโยยบ่
ยอย
อ่ะอ่ะอ่ะพูดพี่ก่อน
แบงค์แบงค์คือ ไม่
อะไร
ชื่อจริง
ซื้อซื้อโยย
โยยบ่เออแต่
โยย
ไม่ชื่อจริงที่แบงค์แบงค์แบงค์
ไทย
นะ
โยย
แบงค์ ยอยคือเป็นภาษาโซ่เราคนโซ่เรา
มันแปลว่าอะไร
เอาเวลาเขาไปตังอ่านในกรุงเทพเขาบอกแบงค์บอก
แบงค์ชื่อแบงค์จริงจริงเขาชื่อแบงค์
และโยยโยยนี่มันคืออะไร
ฮะ
ยอยก็คุณยายแกเรียกตาม
บ้านบ้านห้อง
ด้วยความรักไง
ไม่สมมุติว่าเขาถามว่าชื่อเล่นชื่ออะไรเวลาไปทำงานทำกัน
แบงค์แบงค์แบงค์ชื่อแบงค์
อ่ะโยย
เขาชื่อแบงค์เขาบอกเขาชื่อแบงค์
ชื่อโย อ๋อบึกเขาชื่อแบงค์แต่แต่บ้านเราถ้าบอกว่าแบงค์นะพอผู้รู้จักเลย
ไม่
พี่โยยค่ะ
นะ ไม่ถ้าโยก็ดูแค่คนคนสู้นะพี่น้องเท่านี้ไง
เออ
ไปบ้านผู้ทองเขาก็แบงค์หมดอะ
เอาเหรอ
บ้านบ้านแม่เขาแบงค์หมด
อ๋อ
อ่า
ผมเพิ่งรู้นะนี่ว่าเขามีสองชื่อ
อ่า โยแค่นี้แค่แค่ไอ้น้องเท่านี้แหละ
อ้าวพูดสิโยย
อืม
โยย
น่ะเห็นไหมมันไม่โยยเหมือนเรามันโยย
ใช่ ไม่ใช่ โยคุณยายแกเลี้ยงก่อนไงเลี้ยงแต่เด็กไง รักมากก็เลยไม่รู้จะเรียกเรียกเรียกไงเรียกโยยเยยไปเลย
โอ้แปลกมากเลยนะคนบ้านเราทำไมไม่ตั้งชื่อลูกหลานไม่เผื่อคนไทย
ความรักไง มันเป็นความรักไงความน่ารักของ
ไม่เบื่ออนาคตวะ
ของเด็กเด็กเนาะเด็กเนาะ
ไม่ผมผมเห็นเพื่อนผมอีกคนนึงอ่ะชื่ออาคือ
ใช่ เออ นั่นแหละมีหมดเลย
แล้วก็มี
เอากู
มีอีกคนนึงชื่อตุ๋ย
ไอ้นั่นแหละ ซึ่งซึ่ง
มันโอ้
ซึ่งซึ่งคนไทยออกเสียงแบบเราไม่ได้
ออกเสียงยาก
ไม่ได้ไม่ได้
มัน
เนาะ
ไม่ได
ออกเสียงยาก้ไง
คืออย่างนะ
ผมก็เลยคิดอยู่ถ้าเกิดมันมีคนถามชื่อเล่นมันจะบอกยังไงวะ
อย่างเช่นมันโชะโชะนั่นโชะพูดโชะโชะ
โช
โชพูดเก้าโช
อย่าไปเรียกอย่าไปพูดตามพี่บ่าวพี่บ่าวมีสอนคำหยาบคายทั้งนั้น
เห็นไหม
ใกล้ใกล้อยู่ใครโอ้ยแต่แล้ว
ยังนี่นะ
อ้าวโอเคครับ
อืม
เคเราะน่ะ
เอฟ ซีก็ไม่
เอาก็เก้าดีไปแล้วสิไปแล้ว
เมา
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม